สวัสดีครับ ผมชื่อโอบาตะนะครับ ผมเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ผมอยู่เมืองไทย นานพอสมควรนะครับ ทำไมผมถึงมาอยู่ประเทศไทย เพราะว่าผมชอบคนไทยและชอบประเทศไทยนะครับ ก็เลยผมอยากจะแนะนำให้คนไทยรู้จักกับนวัตกรรมใหม่และ สินค้าดีๆมีคุณภาพสูงนะครับ ขั้นแรกผมเจอเก้าอี้ Hara Chair ในร้านขายเฟอร์นิเจอร์ที่ประเทศญี่ปุ่น ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ เมื่อผม เห็นเก้าอี้ Hara Chair ผมตกใจว่า เก้าอี้ลักษณะไม่เหมือนกับเก้าอี้ทั่วไปนะครับ เก้าอี้ Hara Chair มีลักษณะ พิเศษคือ ที่นั่ง แยกเป็นสองชิ้นนะครับ ก็ปกติเก้าอี้ทั่วไปก็คือที่นั่งก็คือ ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่า Hara Chair ก็คือ แยกสองชิ้นแปลกใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อนั่ง นะรับน้ำหนักก็ สองแต่ละชิ้นก็คือจมลงด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ พวกเรา ทุกวันทุกวัน นั่งเก้าอี้เป็นนาน นานพอสมควรนะครับตลอดเวลา ก็ ทำในเวลาทำงานก็นั่ง ไปกินข้าวก็นั่งกินกาแฟก็นั่งกลับบ้านดูทีวีก็นั่งนั่งนั่งก็ สะโพกกับก้นก็คือรับน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตลอดเวลา ก็ กระดูกเชิงกรานกับสะโพกก็คือเหนื่อยมากนะครับ แต่ เก้าอี้ Hara Chair ทำให้ น้ำหนักกระจายแรงกดทับ ยุง มันทำให้ไม่รู้สึกเมื่อยนะครับ ก็ ถ้าคุณกำลังจะหาเก้าอี้ใหม่ๆ ก็ผมขอแนะนำเก้าอี้ Hara Chair ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่า ดีไซน์ก็สวย ทันสมัย และ เพื่อสุขภาพ โดยเฉพาะ เราปกป้องดูแลกระดูกเชิงกรานสำคัญมากนะครับ ขอบคุณครับ